ก็สวัสดีครับอยู่ผมjoker515นะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Deadwood มาวอร์ดลาวาไปบนเลย มา ulti ไม่มีฮะ ulti cooldown อยู่นะครับตอนนี้ โดนอยู่ยังไงไล่ตีสเกลครับมีวอร์ดแล้วเป๊ปโอ้โหโยนกลับมาแพนด้าล่วงครับโอ้เจอบิดซันในวันนี้รอดหรือเปล่า เดินเข้าป่า เวลาเข้าป่ากด skill 3มันจะ เคลื่อนที่ไวนะครับผม เรากด regen ครับหยิบไม้มายังไงเป๊ปป่าไม้ตัดเด้งเลือดไปก่อน นั่นเนี่ยไปไหนไปไหน <laughs> รอ regen เต็มแล้ว skill 1ล็อกขาไป ทีเดียวสวย ได้มา1 kill นะฮะ ได้ซิดมาตั้ง3ตัวปกติ เว้ยข้างบนโดนเต้าฟินเหรอ เอาเป็นลูกตารถก่อนนะครับ โอเคก็มาดูฮีโร่กันดีกว่านะครับ ฝ่ายเรานะครับก็มีไพโลแพนด้าลักหน้าเรียนแน Deadwood โอ้โหกายภาพแบบ 3-4 ตัวนะ มีไพโลเวทนะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับมีบัตรสเกลฟินบิดแล้วก็เป๊ปนี่คู่หูฮะ คู่หู combo ซูมสเกลกับฟิน combo ซูมนี่ไง combo แต่ว่าตอนนี้ก็ห่างกัน1ตัวเท่านั้นนะครับ7-8ไอ้ลูกตาก็ต้องฉีดก่อนตมครับแรงแน่นอนลดกอ5หน่วย แมงกดเหตุมาวะเฮ้ยแล้วโดนเปิดก่อนนะครับบิดสตาร์นะแพนด้าช่วยหน่อยแพนด้าตบสวนเลยครับทีเดียวสวย ไปไหนแพนด้าเตะแล้วล็อกขาด่าครับโดนสเกลแพนด้ากันมาปาไม้โอเคโอ้โหเจอสเกลซูมไม่รอดนะผม แล้วยังไง สเกลเจอลักหน้าหนืดอ้าวเรียบร้อยแมงมุมพายุหลังคาหนีก็ไม่รอดแมงมุมกัด ได้ปิดตำนานฆาตกรต่อเนื่องได้400ข้างล่างโดนแง่ไพโล โดนใบอ้าว <laughs> ซูม <laughs> จะมาซูม จะมาพูดว่าซูมข่าวโดนตียัดหน้าไอ้เหี้ยกูหางเนี่ยมึงเดินชนกันละไอ้เหี้ยหาที่สองตัวซูม ไอ้เหี้ยซูมตอนนั้นเราตาเนี่ยนะ สมกับตาฟินจริงๆ
ระวัง
เพิ่งเตือนเนี่ยเสียงเลยแบบใหญ่ๆหน่อยนะทุกคน มา ต่อ แพนด้ามารอแล้ว แม่งยกหลบพอดี เอาเลยฮะแพนด้าโดดมาก่อนนะครับแล้วงัดที่หลัง Deadwood แล้วก็ให้ตีเข้าไปสวย Deadwood ได้คิวนะครับแล้วโอ้โหแพนด้าเสร็จฟินนะฮะตอนนี้ ulti ไม่มีปาไม้ slow ไปก่อนแล้ว skill หนึ่งจับมาฮะเป๊ปโยนยิบช่วยทีเดียวสวยเป๊ปสั้นมาแต่ว่าไม่ถึงนะครับ ได้อยู่ มารอล็อกเข้าไปตบเลย นี่ปาไม้ slow ก่อน skill หนึ่งล็อกตามรถก่อนแล้วตบโอ้โหหายเลยครับ โอ้ต้นเกมบอกเลยว่าถ้ามีลูกตาเนี่ยมันลดเยอะไงมันลด5ไง ราคา600แต่ว่าต้องกดก่อนแล้วก็ตบนะครับ ไอ้เกาะไอ้ส้มๆอันเล็กอ่ะมันลด3มั้งต้นเกมอ่ะ อันนี้ลดดีกว่า แต่ว่ามันก็คือต้องกดไง มาออก PK มาบาทครับโอ้โหแต่ว่าอันติต้นเกม cooldown นาน80วิ ก็คือต้องนานอะเพราะว่าถ้าไวก็โอ้โหแม่งตบทีตายตบทีตายก็ต้องนานนิดนึงครับต้นเกมนี้ครับปาไม้ก่อน skill หนึ่งดัก นะฮะจับขา slow ตีไป ปาบ หยิบไม้มาครับแล้วปาหนึ่งที แล้วตีต่อแล้วบิงมาอีกทีหนึ่งนี่ ดีไฟโดไม่ตี สมัยก่อนสมัยแรกเลยอะไอปลาไม้อะตอนนี้ damage มันก็มีแค่ เท่าไหร่120ป่ะ แต่ก่อน damage ปลาไม้เท่ากับ damage พื้นฐานมันนะแต่ผมไม่ทันเหมือนกันเคยเห็นคนต่างประเทศเล่นแม่งออก Doom ปลาโคตรแรงเหมือน skill หนึ่งวาเดนตอนนี้ถ้าออก Doom มาแบบ6ช่อง skill หนึ่งทีเป็นพันนะ ถ้า Deadwood กลับไปเป็นอย่างนั้น ก็โหดไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันวะ ต้นไม้มันก็หยิบปลาได้2ทีถ้าหยิบมาก่อนใช่ไหมระหว่างมัน cooldown ป้าบ <laughs> หายเลยฮะโอ้หายวับ ฉีดแล้วตบ เรียบร้อยแพนด้า หายอะ บิด
เด็กๆไปน้อง
ไม่สนิทบิดหมดไม่สดบิดอิดแล้วมีวอร์ดอยู่ครับรอดากครับส้มหล่นนะครับบิงไปปลาไม้ชิวๆปาบเรียบร้อย อันนี้มันมาวอร์ดไว้ตอนเปิดคลิปไงนี่คุมแล้ว รูน ปลอมครับข้างล่าง double damage ตอนนี้ก็บางๆทั้งนั้นเลยครับมีหนาอยู่เป๊ปเล็กน้อย นะที่เหลือนี่บาง4ตัวเลยนะครับ ตบมันเลยตอนนี้ ปินพยายามน่าจะออกหนูก่อนหรือเปล่า <laughs> มาอีก20วิครับมันตีมา โดนเนี้ยเดจาวู
ศัตรูหายไป
เดจาวูโอ้โหปาไม้ก่อนสโลไล่ตบธรรมดาครับ ไล่ตีธรรมดา ทีเดียว มาตอนนี้อันตีมีเอาไปเอาบัตรดีกว่าบัตรออกสะท้อนมา มี double ด้วย double damage ป้าบตบตีสะท้อนแล้วไงโอ้โหชุดเดียวครับ แล้ว warp กลับเลยแล้วกัน มี 2,500 แล้ว ไล่โซโล่มันเลยวะ นี่อันนี้-3นะครับ ราคาเท่าไหร่วะ 1,500 -3 -5 -8 แล้วไปหยิบไม้มาตรงนี้ศัตรูวอดไว้ครับอ้าวเรียนแนบิงไปคอก่อน แต่ Deadwood ครับวิ่งผ่าต้นไม้มาแล้วเอาตัวหลังก่อนนะฟินเจอแพนด้าเล่นไป สมัยก่อนมันต้องไปหยิบต้นไม้จากต้นไม้นะครับสมัยนี้ก็ สะดวกขึ้นนะครับสามารถหยิบจากพื้นได้เลย <laughs> ก็เล่นสะดวกขึ้นมากนะครับ ไทนี่ต้องหยิบจากต้นไม้ว่าไอเป๊ปใน Dota 2 อ่ะ หรือว่าหยิบจากพื้นได้น่าจะต้องไปหยิบจากต้นไม้นะ มาไล่ตีล็อกขาสวยได้บิดมาหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวครับเยอะ3ตัว เอาเพื่อนเราตายหมดแล้วโอ้โหรถก่อตีเป๊ปต่อครับ รอนตีมาครับปาไม้สโลโอ้ยได้หมดได้หมดทีเดียวอ้าวบาดตบไปดิตบมา แล้วรถก่อนทีหลังทีเดียวโอ้โหเก็บ3จังหวะนี้ แน่นาวเซอร์ลืมร้อง อันนี้คูดา8วิเองนะไอ้ลูกตานะครับ ฟินว่าไงฟินเพื่อนฟินวอร์ด อันตีเหลือนาทีหนึ่งครับตอนนี้เวล17แต่ถ้ามีกระถาฟ้าก็เหลือ45 วินาที แล้วก็ดูสเต็งยาวนานขึ้นนะครับ30 วิคูดาเหลือ45มาช่วงต้นนะครับตบได้รีบตบ ตอนนี้ก็ผ่านมา15 นาทีเดดบูลรอบไป13ครับสกอร์19และ29ต้นเกมก็เบียดเบียดอยู่เฮ้ยแม่งเห็ดแต่ละวอล์กก็เลยไม่เจอกันนะฮะ อาราน่าน่าจะไปโดนแทนหรือเปล่า แล้วอันตีมาพอดีครับตอนนี้ เต้าฟินเต้าเก่าเจ้าเดิมครับโบ้งป้าบ <laughs> เกือบหายเลยนะมีได้ตีซ้ำดอกหนึ่งแล้วมาดีบาทเก็บ2ไงสเกล เป๊ปมา บิดตัน แล้วโยนใส่บิดนะครับโอ้สเกลตี แพนด้างานมาตันเตะบิดเป๊ปตันช่วยล้อขาตีสวยโอ้โหไม่ได้ล้านะครับมันโดนขัดจังหวะพอดีแล้วก็เติม damage นิดนึงครับปาไม้ slow ไปก่อนแพนด้าวอล์กมาฮะ double แพนด้างานมาวิ่งแล้วบิงไม่ก่อนนะครับเมื่อกี้กำลังจะง้างมืองัดไปแล้ว โอ้โดนขัดนะผม ไม่โดนขัดโดนหนี เอาสกาววิ่งตามหลังอยู่นะครับแล้วเจอแพนด้าครับเป๊ปว่าไงเป๊ป ฮัลโหลเป๊ปแพนด้าวอล์กมาแล้วครับ เป๊ปรู้ตัวเปล่าไอ้สกาวมึงไปรับเพื่อนดิเอ้ยสกาวนี่เป๊ปตันสวนนะครับโอ้โหกำลังทุบเจอเตะคู่เป๊ปต่อยสวนนะฮะต่อยได้ไงวะเฮียมันโดนเตะไม่ใช่หรอ โอ้โหแล้วล่วงเลยฮะเตะทีหนึ่งก็จะตายอยู่แล้ว ตอนเตะศัตรูสวนเราไม่ได้ใช่หรอ หรือแม่งตีพอดีตอนก่อนตอนเตะวะ โอ้โห มาหยิบไม้ก่อนจากพื้น มี 4,800 ครับอุ้ยออก hard เลยครับนึกว่าจะออกแบบว่า ไอ้รถเกาะกระดูกมาก่อนนะออก hard มายืนเลย ตอนนี้มันก็10 กว่านาทีอะมันยังตบตายอยู่ก็เลยเอาตอนนี้ก่อนแล้วกัน มาออก hard มายืนเลยแล้วกันนะครับ มาคนเห็นมา แล้วฟินเจ้าเก่าเจ้าเดิมเมื่อไหร่จะได้นูอย่าโดนนะเนี่ยถือ <laughs> วอร์ดต้นนี้ถือนานแล้วนะเนี่ยไม่ปักสักทีเนี่ย นะถือเมื่อยนะครับเป๊ปโอ้ยเป๊ปเห็นเราเห็นเหมือนกันเอ้ยรู้แล้วอะรู้แล้วล่ะ มัน <laughs> เปิดสกิลสาวรู้ว่าเดินติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง ใครมาดูครับผมไม่ดู รีเนี่ยซับบิดไปนะครับ
That felt good, didn't it?
มาหยิบไม้มา สกาวออกตัวทองเลยนะครับชิ้นแรกเลย ตัวทองกันไพโลได้ตัวเดียวนะที่เหลือก็ตัวทองมาไม่ช่วยอะไรเลยนะครับกันอะไรไม่ได้เลยกันแพนด้ากันลักหน้ากัน Deadwood ก็ไม่ได้นะครับตัวทองกันได้แต่ไพโลไม่ออกมาชิ้นแรกเลยนะครับซึ่งสามารถกันได้ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> โดนไพโลล่อบ่อยเหรอหรือไงทำไมเอาตัวทองมาตั้งแต่วันเลยเนี่ย เอาตัวทองมาได้ในวันทั้งที่กายภาพ4ตัวนะครับ ฟินก็นั่นแหละฟินก็คงเตรียมนูแหละเราโดนขนาดนั้นก็ต้องนูไว้ก่อนนะครับแล้วป้าบตบเลยเรียบร้อย จุดเดียวฮะ
Ever occurred to you that I'm just too damn
ไงฟินล้อขาปลาสโลมลองไม่โดนครับบัตรรอเล่นเราอยู่ครับโดนเบิร์นแล้วแต่เลือดเราเยอะไม่กล้าเข้ามาครับ ไม่มาต่อกดรีเจน ไปว่าไงครับเข้ามาแล้วโยกแน่ๆโยกกระตัน2ครับอ้าวตายไปแล้วไพโล มาลดก่อให้นะครับ skill หนึ่งจับสวยแน่ๆได้คิว แล้วปาไม้ขึ้นด้านบนนะครับฟินซูมา โอ้โหตายไหมเนี่ยโดนดิมแคชเชอร์ ลองตีแป๊บหนึ่ง5 วิ รอขารอไว้ก่อนนะไปฮะตีก่อนนะครับเดี๋ยวบิงหนี ตีไป บิดมาตันครับไม่เป็นไรมีฮาร์ดตีมีนะฮะอาจจะไปเก็บไปตบเป๊ปเป๊ปแม่งมาแน่ เป๊ปมาแน่บ้าบเอาเลยแล้วกันนะครับแล้วโดนนะแพนด้ามาช่วยพอดีแล้วแพนด้าเก็บไป2เดียวฮาร์ดมาแข่ง คือตัวทองเนี่ยปกติ carry ไม่ชอบออกนะคือ carry บางส่วนก็ออกปกติตามเกมแบบตัวทองไม่ต้องมีแต่บางคนมันไม่ชอบออกตัวทองกัน carry เพราะว่ามัน เหมือนเป็นของกันไงมันอยากได้ damage เลยก็ไม่ชอบออกตัวทองเท่าไหร่ส่วนมากก็เดินแบบ carry จะโดนด่าว่าไม่ออกตัวทองแต่ตอนนี้สกาไม่ออกมาเลย <laughs> ออกมาชิ้นแรกเลยนะ ผมก็ไม่ชอบออกตัวทองนะ แต่ว่าผมไม่ชอบเล่น carry อยู่แล้ว แต่มาไม่ซับก็แทงนะครับ ป๊าบอันเนี่ยตัน2สวยอยู่แล้วล็อกขามา อ๋อนี่ไงกันได้อยู่เนี่ย <laughs> ไม่โดน skill หนึ่งอยู่นะครับ นะครับบีด ulti โอ้โหตายตบเลยสเกลดีกว่าตบบาบเรียบร้อยครับโอ้โหตบสเกลแล้วไพโลไอ skill มาพอดีครับ บีดว่าไงเป๊ปมาโยกตานนะครับโดนสามมาจังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้ว skill สามมาวิ่งใส่ป่าไปก่อนเพื่อนโดนนะครับแล้วยังไงไปเอาตัวหลังก่อนนะครับโอเค แล้วเพื่อนเรามาเติมครับไม่มีปัญหาแบ่งคนละตัวทวน เหลือฟินตัวเดียวยัง
Hi.
รอดอยู่
That felt good, didn't it?
ยิมมาแล้วมั้งเนี่ยราชาเป็นมาตา มีฮาก็ยืนยาวๆเลือดรีเจน33นะฮะต่อวิ รอ12วิเข้าเลย มาฟินนูไม่ได้แล้ววันนี้ล็อกขา โซ่ทีเดียวอุ้ยวาร์ปหนีเลยครับ ป๊าบมันแน่ มากอกระดูกมา สกาวว่าไงสกาว แตกอุ้ยดีแน่เอารถก่อนเหมือนกันปะ ทับกันปะนี่ ให้อยู่ด้วยกันนะ ออกกระทาฟ้านะครับมากระทาฟ้ามาเลยครับ อันตีเหลือแค่45วินาที แล้วก็ดูดสเต็งนานขึ้นนะครับ มา ตบโอ้โหหายเลยครับบิด สกาวไปไหนสกาวสกาว สกาวโอ้โหเรียแน่สามหัวไปนะครับ
What a pimp.
เป๊ปเขียวเหนียวซับนะฮะโดนแค่ไพโลเขียวอะ เรียบร้อยเขียวหมดเข้าป่า ให้คีตีแล้วตุยครับผม ฟินบอกโอ้ทางเกมกูขอแค่หนูกูยังไม่ได้เลยเพื่อน กูขอหนูได้ไหม <laughs> ขอหนูได้ไหม ต้นเกมโหดอยู่ไม่ใช่หรอวะต้นเกมอุ้ยได้คิว3ตัวแต่ต้นเกมแล้วจากนั้นก็ไม่ได้อีกเลยนะครับ ได้อยู่3ตัว ซูมจึงนั่นแหละคันๆเนี่ยนี่ซูมแล้วเหรอเนี่ย โดนบัตรเบอร์นี่โอ้โหเอามายืนนิ่งๆเอามาสู้ดิ สะท้อนนะครับ มาแข่งอยู่บิดมาเอาวิชิบหายแล้วตายแน่แล้วบิดตำนาน ตบ โดนบ้าอีกดีแน่มาช่วยครับเรียบร้อยครับผมยังอยู่ โอ้ยเจอสเกลซูมอีกแล้วเมื่อกี้นี้ สเกลซูมแรงนะเหมือนสเกลซูมตามค่าเลือด เลือดเยอะยิ่งแรง ฟินซูม ปกตินะครับตาม damage ที่มันมี ถ้าเลือดเยอะสเกลน่าจะซูมแรงกว่า พิมพ์อะไรมาวะเนี่ยก๊อปที่ไหนมา เปิดบวกกันขอยอมแพ้นะครับผมไปเรียบร้อย GG โอ้ย <laughs> นึกว่าจะออกหนูออกจ่อเวทก่อนนะ <laughs> จ่อเวทโอ้23 นาทีเอาจ่อเวทมานะครับ ก็นั่นแหละตามที่ผมเคยบอกนะครับมันมีคนที่ออกจ่อเวทเขาอธิบายไว้ว่า สาเหตุที่ออกจ่อเวทมาก่อนตอนที่เกมตามนะฮะไอเกมนำเนี่ยมันไม่แปลกอาจจะแบบมาซูมมาพุสาเหตุที่เกมตามออกจ่อเวทเขาบอกว่า ก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้วอ่ะมาพุมาซูมดีกว่าอย่างไงออก damage มาก็ไม่ได้ยิงอยู่ดีก็เลยเอามาซูมเล่นก่อน ไม่ใช่มาซูมเล่นเอามาพุเอามาซูมเอา damage ที่ได้แน่อย่างน้อยได้พุได้ซูมก็เลยออกจ่อเวทนะครับอันนี้ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจตอนนี้คนที่ออกมันคิดอย่างนี้กัน อาจจะบางคน <laughs> เราไปถามคนที่ออกมา ไม่ได้ถามคนที่ออกคนที่ออกอธิบายให้ฟัง คนที่ออกจอเวทมานะครับ มาตบ ตีต่อเก็บไปหนึ่ง แล้วโอ้ยเป๊ปกดเขียวนะครับไปตีบิด นี่ปลาไม้สโลอุ้ยโดนซานเอาโยนสวยดิป้าบเป๊ปโอ้สวยมากเพื่อนเป๊ป <laughs> เป๊ปไปไหนเป๊ปบังอยู่วะฟินพุ ล็อกขาตีหยอต่อแล้วเอาโยนเนี่ยโยนใส่ฟินเอามาป่าไม้ ฟินเกือบล่วงถ้ามีตบฟินตายเนี่ย เป๊ปมันชอบโยนอย่างเงี้ยโยนให้เพื่อนตลอดเลยนะครับ แต่ตอนแรกมันก็โยนดีอะโยนมาตันโยนให้เพื่อนคิวหลังๆมาโยน ให้เพื่อนโดนละ โยนทิ้งโยนขว้างแล้ว โดนคอแล้วฟินเรียบร้อยเป๊ะ โอ้ยมันจะโดนปิดตำนานไหมเนี่ยทำตัวหน้าดาวสเกลซูมก็ตายแล้วเปล่า ลองซูมดูสเกล ซูมสเกลซูมสเกลสเกลซูม ใบเจ๊ หลุดกลับไปก่อนนะฮะ ยังไงจังหวะนี้ไฮโลโดลาสเกลตี แจ๊สวยเลยเรียนแนวเดียวครับ 3-1 รอดปะเอ่ยวามหนีครับมีซีซีไหม โอ้โหไม่มี หลังหน้าตุ๋ยบนฟรี มาหลังหน้าเอาป้อมกันไป ไปครับตีไปเป๊ปมาตัน กดเขียวสวนไว้หนึ่งที ไปเพนหน้ามา งัดตันคู่โอ้โหมาเตะ เรียบร้อยครับผมหลังหน้าได้คิวเฉยเอาสเกล เจอแมงมุมขยุ้มหลังคาครับบอกแล้วตัวทองไม่ช่วยครับผม <laughs> มาตบตัวหลังแล้วตีทีหนึ่งโอ้โหฟิน กูโดนยับเลยฮะ เงินเหลือ 6,000 แล้วครับไป โดย GG ครับ GG เจอตัวโซโล่ไปนะครับไม่ได้เล่นเอามารีสกิลต่อ ปอมเลยแล้วกัน เลดมามันน่ากลัว <laughs> แต่น่าจะไม่ได้เลด ติดปอมกันไว้ เอาคองเอาเพื่อนบอกเอาคอง กดเห็ดรอครับจังหวะนี้ ตอนหน้าไปตีคองครับ แล้วเอ้ยโดนเพื่อนโดนป้าบมาตบก่อนหนึ่งตัว เจอสเกลตีบอดอาวุธครับแล้วลีแล้วโอ้โหแม่งเขียวตบไม่ได้บาดโอ้โหบาดผลักออกมานะฮะรอดไหมก็ตบเลยครับเป๊ปล้มไปล็อกหนึ่งมารอดไหมหนีอยู่โอ้โหได้เป๊ปครับแล้ววิ่งเข้าป่าลิวสามวิ่งเข้าป่าแล้วรอดเฉยอ่ะเดี๋ยวรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่ายังไม่สุดป่าไม้แล้ววิ่งหนีครับโอ้โหมารอขาสวนบาดโดดหลบมาจังหวะนี้มันเห็นบาดเห็นฮะเลื่อนน้อยไปไหนบาดบินไว ทีเดียวบาดโอ้โห สกาวครับปีตำนานรวยเลยครับสกาว กาเปิดโลกาเปลี่ยนนะครับโอ้โหแบบเชียเลื่อนมันรีเจนไวจัด <laughs> โอ้โหแล้วรอดแล้วเมื่อกี้นี้ นึกว่าจะล่วงนะครับผมฟินเรียบร้อย อ้าวหันกลับมาพูโดนปลาไม้ฮะเรียบร้อยสกิลหนึ่งดักแล้วตบมาบ้ง <laughs> โอ้ย ออกม่วงให้เพื่อนนะครับ ไปไหนสเกลป่าไม้สโลไปก่อน ตาย ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี skill หนีฮะ skill 2ป่าแล้วก็ skill 1ดักยังไงก็หนีไม่ออก มัน slow ไง slow 75% นะครับ ยังไงก็โดนล็อก มาอีกทางเดียวครึ่งเดียว เด็กๆใบหนึ่ง เป๊บ ป่าไม้แล้วโยนสวนนะครับโอ้โหหลังหน้าตีไปได้คิวครับ เปิดสัตว์เอา โดนละโดนละโดนละชิบหายแล้วโดนปิดตำนานละ โอ้ยโดนผลักครับ เฮ้ยตบเฮ้ยสะท้อนตบไม่ได้ ตบอุ้ยกับตายเลือดเหลือ100 เดียวครับโอ้โห ตายไหมเนี่ย ตายไหมวันนี้จะตายไหม มันยังรอดอยู่ได้ฮะนี่ ว้าวให้ป้อมตีแค่นี้ มาก็ตายตัวเดียวเองครับตอนนี้ เรียบร้อยจบเกม เจออะไรครับจอกอเพื่อน เจอวอร์ดฟ้ามาบิดออกตุ๊กตาวะ อาจจะออกมานี่แหละแก้ทาง Deadwood เปล่า ปินจอกอเวล3นะฮะตอนทุกวันหนูก็ยังไม่ได้สักที ไม่เอาแล้วหนูเนอไม่เอาแล้วไง ไม่เอาแล้วหนูอ่ะ แล้วก็ skill 2ปลดได้อยู่นะครับป้าบนี่ไม่เอาแล้วหนู <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยมีหนูอาจจะไม่ได้โดนง่ายขนาดนี้ มา ลีฮะอุ้ย29ขอตัวหนึ่งอันตีมีฮะโดนใบอยู่แล้วเป๊ปแล้วกันอุ้ยตายก่อนนะครับมาขอต้มหนึ่งดิ29ขอตัวหนึ่ง ไปตบบ่อเลยตบบ่อตบบ่อ ตบบ่อโดนอะไรอยู่วะเนี่ย ไม่โดนอะไรอยู่นะครับไม่มาวะ โอ้จบแล้วขอตัวหนึ่งไปตบบ่อ ให้มันปิดตำนานไปเถอะไปตัวเอ้ย นี่วอร์ดฟ้ารอสกาว บาดกระวอกมาเอาลักหน้าฮะไปวานฟ้าใส่หน้าครับวาบเรียบร้อย30พอดีกลมๆครับผม
Choo-choo, motherfucker.
GG ฮันนี่ โอ้โหแม่งก๊อปรอเนี่ยพิมพ์ research แล้วก๊อปปี้ไว้นะฮะ ก็จบที่30ตัวนะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย